ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับผม
บรรยากาศตอนบ่ายๆ
โอ้โห เราก็มาอยู่กันที่นายายนางล้านเปอร์เซ็
ล้านเปอร์เซ็นต์
นต์ ครับผมว่าธรรมดาเมื่อนี่โอ้โห เป็นอีหยังที่เราถึกตื่นเต้นมากคุณยายนางได้ลูกวะที
ครับ ได้ลูกน้อย
ได้ลูกน้อย
แมนครับ
ลูกแฝดสี่
แปดซีเลยบุ
โอ้ย้บ่แม่นธรรมดาครับ
ย ครับ
แต่ว่าอันนั้นก็ยังบ่อ่าท่านตื่นเต้นทอย่ายนั่งมวดนี้เสียถือบนถือล่าง
แมนว่ายังสั่นล่ะครับ
ล่างสั้นบ่
บนล่างว่าสั่นงวดนี้ครับ
บนล่างเลย
แมน
สี่ถือข้างบนข้างล่าง หลังจากที่เขามารอบแรก
ฮะรอบแรก คุณยายนั่งปล่อยให้เหรอเด้
ปล่อยมาแล้ว
ครับ
คุณยายนั่งก็ว่ามั่นใจ
มั่นใจอยู่ครับมั่นใจ
อ่าแต่ว่ารอบนี้แห้งมั่นใจแห้ง
คักตัวเก่า
โอ้ยไอ้ว่ารอบนี้ยายนั่งบอกว่า เจอที่ไหนฟาดเลยแตกเนี่ยเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
ครับ แตกครับ
โอ้โหแตก
แตกบน แตกล่าง
แตกบนแตกล่างเลยวันนี้
ครับ สีอยู่ทั้งเฮี้ยนก็แตกครับอยู่ใต้ตารางก็แตก
แตกคือเรา
แตกด้วยทุกหม่องครับ
เออโห
เอา
สุดยอดอ่ะเดี๋ยวจังไดเฮาก็สิไปเว้าไปจาครับยายนางเนาะไปเว้าไปคุยกับเพิ่นว่าแนวทางเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงจังได
ครับ
ก็ได้เอียงหูฟังหมู่เจ้าเว้ากันข่อยก็ว่าแม่นหมู่เจ้าเว้าเลี้ยงฝันบ่คือจังไดคือจังยายนางคือช่วงเว้ารุนแรงแท้รุนแรงแนวใด
คุณ
ช่วงเว้ามั่นใจแท้อะนะ
บอก เพิ่นคัดตัวเลขออกมาแล้ว บอกว่ามาเบิ่งดูมาเบิ่งดูนี่ว่าสั่น
อืม ครับถึกตาบ่ซั่นบ่
นี่ละว่าสั่นแมนครับถือตาบอตัวเลขที่คุณยายนางคัดออกมาครับ ผม ผมเข้าไปเบิ่งปุ๊บโอ้ยบ่ถือตาครับถือหู
เอาเสียงูเราอันต่อไปชัดเจนออกมาไปน้อง
มามาแล้ว
โอ้ออกมาแล้ว ไปจัดไปพี่น้อง
เอามาแล้วมาแล้วไปครับไป
มา มาครับมามามาไปที่ออกมาจอดได้หรอบ่
ของหนูบ่จอด
มาจอดบ่เออเดี๋ยวค่อยมาตัดเดี๋ยวสิเอาสวัสดีครับย่านั่งครับผมสวัสดีครับพี่เมีย
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีลูกแปดปีมาจากไหน
ที่มีเพื่อนเอามาใหายเมื่อเช้าของคอยก็ออกอีกสาม
โอ
โอ้
ยเป็นเจ็ดคุ้ณตัวสนะ
ยรวมแล้วเป็นเจ็ดงวดนี้เจ็ดมาแน่นอนสมบัติ
มา โอ้ยเขาคือเสาแต่นอน
โอ้ ย
เมื่อนี้ก็ได้มาจุกวันมันนั่นแท้
เอากันยังว่าอันข้าเจ้าลงมาลูก เอากล้วยมาฝากแล้ว เขาสิเมียเอา อันนั้นคอยก็ได้หวีผมเลยมัดจุกไว้
โอ้ก็เปลี่ยนว่าได้ไม่ได้บ้านมันนั่งนั่นแท้สนอกมันมันไปนั่งสิไปนั่งสมาธิกรรมฐานแท้สนอก
อืม บ่ล่ะว่าท่านกำเดียวนี่ให้ออกหูกำก่อนเอาหนูมาเขียนลูกล่ะแม่บ่เห็นหงเขียนหรอก
มา มา
เดี๋ยวเบิ่งอันอีหยังก็อีเขียว มันเป็นหยังก็พูดฝนสิมาเท่าที่นายพุ่น
เมื่อนี้บ่ตกหรอกแม่
ตกถ่าแล้ว
เมื่อนี้บ่ตกเมื่อนี้ฝน
ค่าหยัง
กรมตุตุรายงานเรียบร้อยแล้ว
กลุ่ม
ว่าเพื่อนเมื่อนี้ตัวเลขเขาเปลี่ยนแปลงจังไหนบ่หรือมีเพิ่มเติมจังไหนบ่แม่
บ่เปลี่ยนดิ
บ่เปลี่ยนมิแต่เน้น
อืม
มีแต่สิเน้นเข้าไป
แมน
เน้นแล้วเน้น
แมน
โอ้ย
แบบเหยียบให้อยู่ประมาณพุ่นเลยพูดเดียวเบิ่งแล้วครับ
อืม
ตัวแล้วเบิ่งอันอันเข้าเจ้าว่ามันมีศูนย์อยู่บ่
โอ้ยครับครับ
บ่ขาเจ้าว่า
ฮะ ไอ้เจ้าว่า
อืมเข้าเจ้าว่านี่แม่
คันเลขมีศูนย์น่ะไปเอารถหน้าคนมีโชคน่ะ
ยายอีหยังก็เจ้าว่าเขาเขาเว้ามาว่า อันพูดนั่นว่าสิไปได้ไปขายอีกแปลงหนึงอะที่เจ้าว่า
เออ
เมื่อนั้นเขาเจ้าหัว
รอครับตัวเลขแค่ได้
ว่าเราโทรมาหาแม่
FC โทรมาหลายบ่ล่ะแม่วันนี้
โทรมาหลายอยู่แต่เงินมันเข่า
บ่
อืมเงินมันเข่าแม่
โอ้
ซื่อๆอยู่
เดี๋ยวเพิ่นก็สิค่อยโอนให้ละแหม่เพิ่นก็นั่นเนาะ
เอา ระวางสั้นผู้น่ะมันวันที่สิบผู้น่ะ
ครับผม
วันที่สิบผู้น่ะมันจังว่าอันนั้นยังว่าแม่
ครับผม
ย่ำได้ก็ได้
ผู้ใจบุญสุนท่านบ่อืดดอกเพิ่นก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวซอยอีแม่อยู่นี่ล่ะ
แม่น แม่นอยู่อัน
ได้มากก็ได้ค่าข้าวค่าน้ำหมาแน่ค่าข้าวค่าน้ำคนน้ำแน่นี่ล่ะหลายอันพันแนว
อืม อันว่านโอ้มือเช้าผู้ใหญ่บ้านเอามาให้สี่โตเอื้อนสิสีเขาลงมาให้เด้อแม่ว่าสั่นเอาข้าวเหนียว
รัฐบาลแจกบ่แม่ผู้ใหญ่บ้านคือได้เอามาให้
ผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวสีมาแต่เฮียนเราก็เป็นคนใจบุญแต่เมียเราบ่อนผมบ่พร้อมนะ
โบ
มันมันเจ็บโตพุ่นนี่บ้านนี้อันหมาหลงมาอยู่อยู่บ้านหนองปออยู่เฮียนเล่าแหม
ครับผม
มานี่ก็ได้บอกมันมันมาออกลูกอยู่หันเจ็ดโตยาย
อืม
มันนี่ก็ได้ว่า อันเสี่ยวใส่นี่เด้เรายังว่าเราเมียอยู่แนวใส่มาแล้วเราได้ว่าย่ายว่าสั่นผมจะเอาหมามาไว้นี่เด้ออยู่นี่มันหลายบัดนี้
อืม
แม่ก็ได้ว่าโอ้ยขอละย่านมันกัดลูกตายมันบ่
อืม ครับผม
เราได้ไปไว้สวนยาง เราไปไว้สวนยางแล้วบัดนี้ถึงเวลาแล้วน้องสาวไปแบ่งเอาสามตัวน้ำเพ่นนะ
บ่ บูย
เออ ได้มาหาแม่ชี
บ่
เออแม่ก็ได้มาเฮ็ดคอกใส่ไว้ให้ว่าหาผู้นั้นอยากได้ผู้นี้อยากได้ ถ้าว่าอยากได้ก็อยู่นี่โลดบ่เป็นหยัง
ครับผม
คอยสบายใจคือเก่าชีวิตนี่ขาดหมาบ่ได้เนาะยายนั่ง
ครับผมอยูหันก็เจนได้ปลูกไว้ อาทิตย์หนึงย่องกินเที่ยหนึงนี่มาหน่อย
อืมคอยบ่คอยบ่ได้ย่องแล้ว อันนี้ก็สิย่างโลดเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งลูกเป็นตาฮักทีนี้แม่นผู้ใดบ่อยากได้เกิน
โอ้ย
เบิ่งดูหน้าตามันนะ
นี่
แต่ว่ามันเป็นตัวแม่ แต่ว่าเขาเจ้าเอาไปแล้วตัวผู้นะเพ่นมาเอาตัวผู้สองตัวตัวแม่ตัวหนึ่งมาสั่นเอาไปบักตุก้เลี้ยงอยู่หน้า
อืม มา โอ คุณยายนั่นก็คือคนรักสัตว์นะครับรักหมา
อืม
รักหมา รักหมา รักแมว
อืมอืม
อหยังเลี้ยงวัดละบ่ว่าเลี้ยงแต่แมวแต่หมา
กันตัว
ผู้ใด บ่มีหม่องอยู่หม่องเศร้าผู้ใด
แมนเมด
เอ่อนั่นเราก็ดูแลเบิดหลายยายนางก็ได้
ผู้อันนั้นน่ะพระผู้อยู่เพิ่นอยู่นี่น่ะเพิ่นว่าอยากได้อยู่แต่ว่าแม่เอาไว้นี่ก่อนหามีผู้อยากได้ให้ข้าเจ้าเอาไปคันบ่ดีบ่เมิดก็จะเอาไปนะ
ครับ ครับผม
ค่อยว่านะ
อืม
เราก็ดีดีพระอยู่บ้านนี่นะบ้านน้ำรอดนี่แหม่
ครับผมเอา
คุณแม่ว่านี่
ครับผมบัดนี้ก็กำลังลอกตัวเลขบ่
อืมให้เขาลอก
เอาวงวงเด้อตัวใดเน้นตัวใดบ่เน้นจังไดก็วงให้ชัดเจน เพราะว่าเดี๋ยวอีแม่นางสิเว้าสู่ฟังสิอธิบายสู่ฟังว่าเป็นจังไดในส่วนตัวเลขงวดนี้เอาแม่เอาเอาคำมาเข้ามานี่เดี๋ยวสิซูมกล้องให้ FC เพิ่นเบิ่งว่าตัวเลขเขาเป็นจังไดแน่งวดนี้นะ
โอ้อันนี้มันนั่งนี่เนาะปีนทางนี้เนาะ
เออเนี่ย อืมเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เนี่ยเอาว่าทางทีจักหน่อยมันจึงสิได้นี่กันดิ
อืม
เนี่ยไปจังซี่บอก
นี่นี่ห้าแยก
เออนี่เราได้แล้วแม่นี่จะเอียงหลายหลาย FC ข้อเงียงหมด
ครับไปแล้ว อืมงวดว่าหันนะว่าสั้นเข้าเจ้าว่าน่ะหาบอืมอันหาเจ็ดน่ะเป็นหยังคือมาซ่าแถวว่าซั่น
เอานั่นปิดอาจารย์สมหวังไว้เนี่ยหั่นคนละส่วนเนี่ยเนี่ย
เออนั่นล่ะเอานั่งมึงซุ่มเฮ็ดอัน อันเขาโอ้นั่นให้แม่นี่มันเสียมันเขา
เอาเปลี่ยนจังไดบัดนี้แม่เอาลองมาให้ฟังมึงดูกัน
เอาวันนี้เนาะ
ครับผม
บาทนี่นะมันเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าแปดมานี่สองตัวสามเจ็ดสี่เจ็ดสามห้า
ครับผม
ห้าเจ็ด
เอา เนื่องจากว่ากล้องหลายตัวเด้อพ่อพี่น้องเด้อบางที่อาจสิได้ตรงบ่ได้เด้อเอ่อกล้องกล้องเป็นกล้องหลายตัวก็เลยเบียดกันตั้ง
อืม
ก็เลยได้ถ่ายเอียงๆเนี่ยยักหน่อย
อืมค่ะ
เอาวันนี้เท่ากับสิมาเบิ่งในส่วนตัวเลขของยายนางงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้า
ห้าสองห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าสองเนาะ
อ่า ส่วน
ล่าง
บนเนี่ยเด่นไปที่เกียรล่องไปที่สองนะแม่เนาะ
จ้า
ยังคงที่เหมือนเดิมแม่นบ่
คงทีคงที
คงที่เหมือนเดิม อ่า ส่วนสามตัวจับคู่ก็มีสามหางวันนี้มีสามหางนี่เนาะ
อืม ตัดออกแล้วอันติดเก้า
ครับผม ติดเก้าตัดออก
แมนหรือสิมา
ติดเก้าตัดออกจังไหนก็มีเกียรหาเก้าใช่ไหม
เอาเจ็ดหาเก้าบอมันมันอยู่หลักพี่แมนมันอยู่หลักหา
โอ้หมายถึงรักร้อยสิบ่
เออ อืมอืม
อ่าก็มีสามหางมีเจ็ดห้าสองแล้วก็แล้วเอาเจ็ดห้าใส่มาใส่คู่กันสองสามสามชุดเลย
ครับ
สามสุด
โดยที่เอาว่างไว้อ่าสิบร้อย
ครับ
แม่นวะ
แมน
โอ้ผมก็เคยเห็นนี่ละบัด
เอากระร่องเบิงหามันม่านเด้สนะงวดนั่นก็คือกันตัว
เนาะ ระหว่างห้าเนี่ย คุณยายนางมั่นใจไปที่สิบ
เออ อืม
นะ
ครับ
ส่วนเจ็ดคุณยายนางมั่นใจไปที่ร้อย
ครับ
กลับเลยเปลี่ยนที่มาเจ็ดหาอยู่หน้าหมู
ครับ
เปลี่ยนแต่หลักหน่วย
บาทนี้
บาทจังไหน
บาทนี่บาทสองโต
บอกอันนั้นสามตัว บาทนี้สองตัว
อืม
สองตัวสิสังเกตเห็นได้ว่าคุณนายเด่นมาอ่าคุณยายนางเนี่ยเด่นมาเกตรองที่สอง
อ่า
ผมขอหายาดมก่อนได้ไหม
แต่ว่าบาทนี้ เอ้า
ผมวิ่นแล้วตอนนี้เออ
หนว
สามเจ็ด
สามเจ็ดสี่เจ็ด
อืม สามห้า
สามห้าแปดห้า
เออ
หน่อยชื่อวางสัน
แต่แต่มันจัดในสี่เจ็ดเรื่องงวดนี้เด้อ
ครับผม
น่ะ เห็นป่ะมาทางเดียวกันอยู่
มันจะ มันใจที่
อืม
ครับ
สี่เจ็ด
อืมอืมเพราะว่า
ครับ
อืม มันมาวังหัน บาทนี้เขา เขาก็สิรถไปซ้ำนี่นะมันก็รถไปซ้ำนี่
ครับผม อืม
เนาะ
อ่าอันนี้คือในชุดบนนะครับพ่อพี่น้องครับจ่อไปเลยครับผม เอาไปเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้า
ครับ
อ่า ในส่วนชุดล่างวันเถอะว่า
ครับชุดล่าง
ก็มาเด่นไม่แพ้กัน
ครับผม
นาที่ตามก็แพ้กัน ในส่วนเหล็กชุดล่างของยายนั่งกันอะไร
แมน ครับ
งวดนี้ถือว่าสวยมากเลย
เห็นตัวแรก ชุดล่างตัวแรกแล้วนี่โอ้ยนั่งยิ้มแล้วดิเลยนั่งยิ้มปุ้ยๆแล้วผมน่ะ
สวย แม่นแล้วเห็นยังไรงวดนี้ก็ถือ
เต็มกระเป๋าแล้ว
อืม
แต่ว่าของผมสีกลับกันจักหน่อย
บ่
กลับจังไร
แมนเป็นตัวกลับ
เป็นตัวหนึ่ง
กลับจากหาเป็นสามครับพ่อพี่น้องครับ
อืมบอ
อ่า
บ่กลับยังไงสัน
แมน ศูนย์ห้าแหม
บ่โอ้ก็ว่าเสียแน่หรอกเว้ยเนาะ
โอ้
เออ
ว่ามันกลับไปใส่ที่สันหรอกก็เลยเว้าไปซีดิฮะ
บอ มากแล้วมากแล้ว
ล่างเด่นไปที่ห้าครับรองไปที่สาม
ครับ
ซึ่งจับคู่กันแล้วได้ห้าศูนย์ห้าสองห้าเก้าและห้าห้าครับ
อืมเลขสวยเด้อห้าห้า
อืมโอ
เลขอารมณ์ดี
้
ครับคุณ
อืม
ยาผู
ยายครับ
เออ
เม็ดใดที่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี่
เน้นเม็ดใดล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าสอง
ห้าสองเน้นไปที่ห้าสองครับพ่อพี่น้องครับงวดนี้คุณยายนั่งมั่นใจบนหรือล่าง
ล่างตัวโนหาสอง
บ่แมนไอ้เลขมั่นใจนี่คือว่าสีมานี่คือว่ามั่นใจล่างหรือบน
โอ้ อันนี้ล่าง อันนี้บน
เนี่ยคอยหู้จักอยู่อันนั้นบนอันนี้ล่างนะ
ว่างเลยสัน
คือว่าเลขที่เข่าบนหรือเข่าล่างวันนี้นะ
โอ้
เอา
อืมย่านเขาทั้ง
เล่าก็ยังบอกไว้แล้ว
มองว่างไหน
ย่านเขาทั้งสอง
บอกตั้งแต่ก่อนสีทายนะ
มา
เออ
งวดนี้สิให้แตกบนแตกล่างก็สิถามดูแท้
โอ้โหแตกทั้งบนทั้งล่าง บนสี่เจ็ดติดติด
ครับ
อืม
ล่างห้าสองติดติด
อืม
โอ้โหนะ
แมน
ย่านหยับมาทั้งนี้ก็พ่อตี
ครับผมอ่าเป็นนี่ยังก็ได้สี่หางหนึ่งบ่ดากลัว
แม่นบ่
ครับ
อืม
แต่ว่าครับ
แต่ว่าคันเฮาสีมาแนมกันดีๆแล้วคันผู้ใดติดตามย่ายนางมาตลอดสิเห็นว่าย่ายนางเดี๋ยวนี้ท่านสมัยมาก
ครับ
เข้าสู่ระดับ อ่ากระเลียนขันที่เก่าแล้วปล่อยเรียกเทละสีหางตะกี้เป็นกือ
ครับผม
จนวิอาบใจไปว่าเบิด
ให้ให้ว่าเลื่อนคันแล้ว
เนาะ โอ้โหเลื่อนขันมา
เป็นระดับปรมาจารย์เนี่ย
แมน
ครับผม
ให้ว่าขันแม่นหนังกินกันระดับไหมฟ้า
อืม
ขันที่เก่า
อ่า หัวขาว
หัวขาววันเถอะบ่
เข้าเหย้าขาวหมดแล้ว
ว่าเลี้ยงกินกับขาวอยู่กับเราบ่ยอมไว้ อืม
คือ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 ล่างเด่นห้า
ให้ว่าละเขาเขาว่าพัฒนาหลายเนาะ
ครับผม
หลังจากที่เราติดตามมาติดตามยายนางมานี่วันสี่สองปีแล้วบ่แม่
บ่ทันฮอดมันเดือนมันเดือนกุมภา
ท่านอดบ่ กุมภาเนาะ
วัน วันที่วันที่สิบหกกุมภาปี ปีนี้นะนะ
โอ้
มันออกสองเก้าลางนะ
งวดแรกเนาะ
เออ จากหันมาเลยแม่ติดตามมาตลอดเลย
โอ้แปลว่าเล่าบันทึกไว้เลย ว่าเฮามาเริ่มทายถ้ำเท่าไหร่
แมนบันทึกไว้ เป็นบันทึกไว้เลยแมนแมน
เนาะ เทียบสถิติย้อนหลังไปเรียบร้อย
เออเออเออ
ซึ่งเลขเล่าถือจังหวัดจังหวัดจังหวัดเล่ามีรายละเอียดครบ
แมน
ครับ
แมนมันมันสิรอด
เมมเมมไว้บังคอมพิวเตอร์นะ
ฝั่งคอมพิวเตอร์
เออเดี๋ยว มันมันเสียอัน อันรุดโค้งตรงไหนตรงไหนแม่ก็หูจังสีนะ
โอ
มัน้มารุดโค้งตรงนั่นน่ะอันตรงศูนย์หนึ่งสองนะนายเนาะ
ครับผมส่วนหนึ่งสองครับ
ศูนย์หนึ่งสองรุดโค้งแต่ก็มาอีกก็หันเดี๋ยวหันเอา
รุดโค้ง อืม
เจ้าเบิงลูกข่อยเบิงไว้ค่ะเถดิยายเพราะว่าลูกข่อยญี่ปุ่นก็ถามมาว่ามันจังสั่นจังสี่เนาะข่อยก็ศึกษามาเรื่อยๆจังสี่นะเพราะว่าเลขเข้าตัวเลขเข้าหนีเข้าบ่ได้เอาของไผมาแมันบ่
อืม ครับผม
พอเฮ็ดแล้วเฮาก็ปล่อยไปเลยแบบนี้
ครับผม
โอ้ยแมงวัน
อืมบัดนี้เปลี่ยนสีได้บัดนี้
ว่า
อ่า ว่าเพื่อนในส่วนของตัวเลขยายนางนี่เนาะ
อืม
ถือว่า อ่า ตามสถิติตั้งแต่ผมมาทายฮอดนี่
อืม
คันผมนับได้เนี่ยพลาดอยู่ประมาณสามเทื่อเท่านั้นนี่
บ่ถึง
ถึงบ่
บ่บ่ถึง มันก็มี
บ่บ่แม่นหมายถึงจับคู่เด้
โอ้จับเออเออเออแมน
แต่ว่าเลขวิ่งบ่พลาดจักครั้งเด้
แมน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 
เลขวิ่งเนี่ยยังบ่พลาดจักครั้งตั้งแต่ผมมาทายทำยายนางมา
แมน แมน
บ่เข้าบนกับเข้าล่างบ่เข้าล่างกับเข้าบน
อืมอืมอืมแมนแมน
บ่เข้าตัวเด่นกับเข้าตัวร่อง
แต่ว่าจับคู่นี่มันยากแม่อยากหาว่าเด็กรักหน่วยนี่มันอยู่ตรงไหนนะอยู่นี่นะ
ครับผม โอ้กะจักอยู่ใส่แล้วเนาะ
ไอ้แม่ว่าเบิ่งอีนางนั่นมันใหายมากอัน
ลักน้อยนี่คันสินับจากสามตัวไปนี่เนาะคันเฮานับจากฝั่งอ่าขวามือเนาะ
อืม
มันสิอยู่ตัวแรกคันเฮานับจากฝั่งซ้ายมือมันสิอยู่ตัวที่สาม
มันแมนอยู่แต่ว่ารักหน่วยนะอยากอยู่ไสอีนางนั่นมันใหายงวดที่แล้วนะแม่ก็เขียนไว้อยู่ที่
ลักน้อยนะ โอ้ยฝนตกแล้วอีแม่บัดนี้นะ
มัน อืม มันก็เข้ามาสองตัวเนาะของอีนางมึงหันนะมันมีศูนย์กับสามบ่
ครับผม ครับผมเข้าเจ็ดหาเต็งๆเลยเหรอว่าบางนึง
อืม แมน
หาแต่ว่าก็ว่าเป็นอย่างเนาะบัดนี้ฝนมาแล้วบัดนี้สิรบกวนอีแม่ซ้ำนี่ได้ไหม
บ่ จ้า
รบกวนคุณยายนางแค่นี้ก่อนนะครับ ผู้ใดชอบกะล่องเอาไปจัดนะครับ
อืม
คันคัดกะล่องเอาไปพัน
แมน
อ่า
ก็ยังมีอีก
ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทาง
อืมมัน
ยังมีอีกโค้งสุดท้ายที่จะติดตามยายนาง
แมน
ฟันธงมาเม็ดเดียว ซื้อเม็ดไหน เน้นเม็ดไหนผู้เหลียว
ครับ
ว่าหมายโอ้คือเข้มข้นแต่วันภาคมวย <laughs> เนาะ
ว่า
เอาลมมาแห้งแล้วบัดนี้
อ่ะเอาถ้ารบกวนอีแม่ซ้ำนี่แหละขอบคุณอีแม่หลายครับ
ครับขอบคุณครับ
จ้า
ผม